เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเบ้าของพวกเรามีหมดอายุการใช้งานไหมหรือว่ามีวันเสื่อมสภาพไหมครับ บอกเลยครับว่ามีนะครับมันมีวันหมดอายุการใช้งาน และมีวันเสื่อมสภาพนะครับ อายุนะครับอายุการใช้งานหรือเสื่อมสภาพมันก็อยู่ประมาณปีกว่าๆถึง2ปีนะครับแล้วก็อยู่ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยครับว่าเราใช้มากใช้น้อยแค่ไหนนะครับถ้าเราใช้มากๆมันก็จะหมดสภาพเลยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามันเสื่อมสภาพแล้วนะครับเราจะรู้ได้ยังไง ไม่ยากนะครับไม่ยากเลย เพื่อนๆเคยแคะขนมครกใช่ไหมครับและเวลาแคะมันจะมีเศษดำๆนะครับติดตูดขนมครกขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับดำๆเล็กๆนะครับนั่นใช่ไหมครับนั่นแหละครับแต่ว่า เบ้าของพวกเรานะครับเริ่มแสดงอาการหมดสภาพที่จะใช้งานนะครับ นี่ครับดำๆที่เคลือบเบ้าแบบนี้ครับมันจะเริ่มหลุดติดตูดขนมครกขึ้นมาด้วยนะครับแบบนี้ครับมันจะเริ่มหลุดแล้วนะครับประมาณปีกว่าถึง2ปีนะครับมันจะเริ่มหลุด ส่วนมากนะครับส่วนมากถ้ามืออาชีพนะครับเขาก็จะไม่เสียเวลามาแก้ไขนะครับมันมีวิธีแก้ไขนะครับแต่ส่วนมากจะไม่มีใครมาเสียเวลาแก้ไขนะครับเพราะส่วนมากมืออาชีพครับเขาจะต้องไปทำขายทุกวันทุกวันนะครับมันเลยไม่มีเวลามากพอที่จะมาแก้ไขนะครับถามว่ามีวิธีแก้ไขไหมมีครับถ้าอยากรู้ทำยังไงนะครับก็ลองเข้าไปดูในคลิปได้นะครับลุงตู่นะครับก็ได้ทำคลิปวิดีโอวิธีแก้ไขดูนะครับถ้าหากว่าดูแล้วแก้ไขไม่ได้นะครับวิธีดีที่สุดเลยก็คือเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับแต่มันมีวิธีแก้ไขนะครับที่จะทำให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเหมือนใหม่นะครับถ้าอยากรู้ทำยังไงครับลองเข้าดูในคลิปได้นะครับ